สวัสดีครับนะครับวันนี้เรามาเที่ยวกันที่วัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะก่อนจะไปชมคลิปนะครับอย่าลืมช่วยกันกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ เก็บบรรยากาศ แม่น้ำน้อยนะครับก็วัดบางนมโคอยู่ติดกับแม่น้ำน้อยนะฮะ เนื่องจากสมัยก่อนนี้นะครับก็จะเป็นการสัญจรกัน ทางเรือนะครับ จุดแรกที่จะพาคุณผู้ชมมาชมกันนะครับก็คือมณฑปของหลวงพ่อปานโสนันโทนะฮะซึ่งอยู่ใจกลางของวัดกันเลยทีเดียวนะครับสวยงามนะฮะ อันนี้ก็เป็นภายในบริเวณวิหารแก้วนะครับของหลวงพ่อปานนะฮะ เดินเข้ามาภายในวิหารนะครับก็จะพบกับรูปปั้นของหลวงพ่อปานนะฮะ ส่วนเจดีย์อันนี้นะครับก็สันนิษฐานว่าสร้างมาก่อนตั้งแต่หลวงพ่อปาน มาจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้นะฮะสร้างเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ถูก บูรณะขึ้นใหม่นะครับในยุคของหลวงพ่อปานนะฮะ นี่ก็เป็นพระอุโบสถนะครับสร้างตั้งแต่ สมัยเมื่อหลวงพ่อปานยังมีชีวิตอยู่นะฮะหน้าบัน ตรง หน้าบันนะฮะก็เขียนไว้อย่างชัดเจนว่า ผู้นำสร้างนะครับหลวงพ่อปาน เมื่อเข้ามาภายในพระอุโบสถนะครับ เราก็จะพบกับภาพจิตรกรรมฝาผนังนะฮะ ซึ่งเล่าถึงเรื่องราวของพุทธประวัตินะครับ ภายในพระอุโบสถนะครับก็จะมีรูปภาพวาดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในรัชกาลที่ 9 เคยเสด็จมานมัสการรูปเหมือนหลวงพ่อปานนะฮะพร้อมกับถวายปัจจัยไว้ด้วยนะครับ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราไม่ควรพลาดนะครับก็คือการมาลอดใต้พระอุโบสถนะครับ ของหลวงพ่อปานแห่งนี้นะฮะ แล้วเราก็จะได้พบกับนรกภูมินะฮะซึ่งเป็น รูปปูนปั้นนะครับนะฮะมีให้ชมอย่างหลากหลายนะครับ นะจุดนี้ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่า มีต้นตะเคียนคู่นะฮะดูแล้วต้นใหญ่มากนะครับ คาดว่าอายุต้นตะเคียนน่าจะเป็น100 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็เป็นความบังเอิญนะครับ มาเจอคนสติไม่ดีนะครับ ผมก็เลยให้ตังแกไปกินขนม100 บาทนะฮะ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ